สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้63วันนี้ผมมาพูดเรื่องการขยายพันธุ์พืชที่ เรานิยมกันนะครับ วิธีการหลักๆที่ผมทำเป็นประจำก็คือการตอนกิ่ง และอีกอย่างก็คือการปักชำ การปักชำต้นไม้แต่ละชนิดก็จะมี วิธีการและก็เทคนิคที่แตกต่างกันไปเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้มาทำไม้พืชที่เป็นมียางเป็นพืชอวบน้ำนะครับซึ่งก็จะมีหลักการทำ เหมือนกันอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาเป็นตัวอย่างก็จะมีพญานาคราช มีโป๊ยเซียน มีชวนชม และก็ลีลาวดีซึ่งผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว เราก็ควรจะงด ปุ๋ยด้วยนะครับก่อนที่จะมาทำการตัดชำ เอาสักอย่างน้อยๆก็ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับจะช่วยให้ ควบคุมการเน่าได้ดีนะ นี่ครับอันนี้ก็จะตัดเลย ครับตัด ส่วนที่มันแตกกิ่งข้างออกไปนะครับ ดูต้นนี้ก็จะมีแตกกิ่งข้างที่พอที่จะไปชำได้ก็ประมาณ3กิ่งนะครับ จะได้เป็น3ต้น อุปกรณ์ที่ใช้ เป็นคัตเตอร์หรือมีดหรือกรรไกรต่างๆที่นำมาใช้ควรจะ ทำความสะอาดก่อนนะครับ รักษาความสะอาดของอุปกรณ์ จะทำให้ มัน ไม่มีเชื้อโรคเข้านะครับอย่างพญานาคราชเนี่ยเราก็ตัดเลยนะ ตัดเฉียงเฉียงเหมือนกัน การตัดเฉียงจะช่วยในการ ป้องกันการเน่าจาก เวลาเรารดน้ำน้ำจะไม่ค้างบนยอดที่เราตัดนะครับ มันจะไหลลู่ไป เลยตัดเฉียงแล้วก็ ตรงกิ่งที่เราตัดไปมันก็จะเพิ่ม พื้นที่ในการออกรากได้ด้วยนะ พอเราตัดมาแล้วนี่ เราจะยังไม่ไปปลูกทันทีนะครับ เราจะนำไปผึ่งในร่ม ที่มีอากาศถ่ายเทนะไม่ใช่ว่าไปอยู่ในร่มบ้านทึบๆนี่ก็ไม่ได้ไม่ดี เอาไปไว้ที่ในร่มที่อากาศถ่ายเท ทิ้งไว้จนแผล แห้งก่อนนะครับแผลที่เราตัดแห้ง ซึ่งก็ ถ้าเป็นกิ่งเล็กก็อาจจะ 3-4 วันแห้งแต่ถ้าเป็นพญานาคราชอย่างนี้เนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักสัปดาห์หนึ่ง ชวนชมก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งอย่างนี้นะครับ กิ่งเขาจะดูเหี่ยวแห้งไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะมันไม่ตายไม่เสียหาย จะลดโอกาสการเน่าและทำให้ชำติดได้มากขึ้นนะครับ ลีลาวดีผมไม่ได้ทำให้ดูนะผมทำคลิปก่อนหน้านี้แล้ว ก็เป็นหลักการชำต้นไม้มียางนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ